วันนี้ผมจะมาทดสอบความจำของทุกคนนะครับด้วยของ 10 อย่างในร้านของแม่ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมฮะ10 อย่างไม่แน่นะฮะคุณอาจจะจำไม่ได้ก็ได้ ก่อนที่จะไปเริ่มเกมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะครับดูของ 10 อย่าง 10 วินาทีเท่านั้น มาดูกันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถจำได้ทั้งหมดหรือไม่ และบอกเลยนะครับว่าของ 10 ชิ้นนี้จะเป็น 10 ชิ้นหลักในคำถามต่อๆไปด้วย ถ้าพร้อมแล้ว 10 วินาทีนะฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยฮะ 3 4 5 6 7 8 9 10 ผมจะให้เวลา 30 วินาทีในการพิมพ์นะครับ เริ่มพิมพ์ได้เลยนะฮะว่าของ 10 ชิ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง ไม่ต้องพิมพ์ชื่อยี่ห้อก็ได้นะครับ เอาแค่ชนิดของของสิ่งนั้นก็พอนะฮะ และเดี๋ยวผมจะไปเฉลยพร้อมกับข้อที่ 2 นะครับ เดี๋ยวตอนนี้รอให้เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์กันให้เสร็จก่อนนะฮะ ต้องบอกแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ใน TikTok เนื่องจาก TikTok เนี่ยมันลงคลิปได้ไม่นานนะครับ ถ้าอยากจะทำการทดสอบแบบเต็มๆนะฮะ ก็สามารถตามมาได้ที่ YouTube TTK นะครับ กดเข้าไปที่โปรไฟล์แล้วก็กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับ มันจะมีลิงก์ไว้ให้อยู่นะฮะ เดี๋ยวรอครบ 30 วิก่อนนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ครบ 30 วิแล้วนะครับ เราจะไปเริ่มคำถามข้อที่ 2 กันแล้ว ซึ่งคำถามข้อที่ 2 จะต่อเนื่องมาจากคำถามข้อที่ 1 นะครับ ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจดูสิ่งนี้นะครับ และเดี๋ยวคำถามจะมาหลังจากที่เพื่อนๆดูเสร็จนะฮะ พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยสำหรับคำถามข้อที่ 2 สบู่นะครับ กาแฟ ขนมยูโร มาม่า กระเทียม นม กระดาษทิชชู่ มาม่า ยาสีฟัน ปากกา และผงซักฟอก คำถามมีอยู่ว่ามันมีสิ่งของที่ซ้ำกันอยู่ 1 อย่าง สิ่งนั้นคืออะไรฮะ ให้เวลา 10 วิในการพิมพ์คำตอบนี้ และเดี๋ยวเราจะมาเฉลยข้อที่ 1 แล้วก็ข้อที่ 2 ไปพร้อมกันนะฮะ ติ๊กตอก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 เดี๋ยวเราไปเฉลยข้อที่ 1 ก่อนฮะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 นะครับ อาจจะไม่ต้องเรียงก็ได้นะครับสำหรับข้อที่ 1 มีปากกา มีแฟบนะฮะ มีกระเทียม มีขนม อันนี้พิมพ์ขนมเฉยๆก็ได้นะฮะ มีกาแฟ มีมาม่า มีสบู่นะครับ มียาสีฟัน มีนม แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ โอเค ส่วนคำถามข้อที่ 2 มีอะไรซ้ำกันนะครับ สิ่งที่ซ้ำกันในคลิปนี้ก็คือแทมแทมแทม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่ามาม่านะฮะนี่ผมเอามาซ้ำกันนะมีใครจับได้หรือเปล่าฮะเดี๋ยวเราจะไปสู่คำถามข้อที่ 3 กันแล้ว คำถามข้อที่ 3 ยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่าของเนี่ยเหมือนเดิมแต่คุณจะต้องจำเรียงนะครับตั้งแต่ชิ้นแรกจนถึงชิ้นที่ 10จำเรียงกันนะฮะแล้วต้องพิมพ์แบบเรียงด้วยถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยฮะ นี่ยาสีฟัน นี่ปากกา นี่กาแฟ นี่แฟบ นี่ขนม นี่นม นี่กระเทียม นี่สบู่ นี่มาม่าและ นี่ทิชชู่เพื่อนๆมีเวลาแค่30วินาทีในการพิมพ์คำตอบนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าจะต้องเรียงกันนะครับตั้งแต่1ถึง10ด้วยนะครับที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้จำกันได้หรือเปล่าฮะพิมพ์คำตอบไว้เลยนะฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกห้ามแอบโกงนะห้ามแอบโกงนะ <laughs> พิมพ์คำตอบแล้วเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะฮะใกล้จะครบ30วินาทีแล้วนะฮะใกล้หรือยังใกล้หรือยัง โอเคครับตอนนี้ก็ครบ30วินาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเฉลย1ถึง10นั่นก็คือ ตะแดอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเฉลยไปแล้วโอเคเดี๋ยวจงจะขึ้นเฉลยเอาไว้ตอนนี้เรามาถึงคำถามข้อที่4แล้วนะครับคำถามข้อนี้ถามไม่ยากแต่ว่ามีเวลาให้ดูแค่5วินาทีเท่านั้นนั่นก็คือเพื่อนๆจำของ10อย่างแรกได้ใช่ไหมฮะมันจะมีของหายไปฮะคำถามคือของที่หายไปอ่ะคืออะไรถ้าพร้อมแล้วนะครับมีเวลาแค่5วินาทีนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
จับเวลา 1 2 3 4 5
มีเวลาให้เพื่อนๆพิมพ์คำตอบแค่10วินาทีเท่านั้นนะครับสำหรับข้อนี้ถ้ารู้แล้วว่าอะไรหายไปพิมพ์เลยฮะพิมพ์เลยฮะ พิมพ์เสร็จยังพิมพ์เสร็จยัง ตอนนี้ก็ครบ10วินาทีแล้วนะผมจะเฉลยเลยนะฮะ สิ่งที่หายไปก็คือทำ สิ่งที่หายไปก็คือ <laughs> กระเทียมกับปากกา นี่นะฮะสิ่งที่หายไปนะฮะคือกระเทียมกับปากกานะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามข้อสุดท้ายของวันนี้กันนะฮะ คำถามข้อสุดท้ายคำถามข้อที่5สำหรับวันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวให้เวลา10วินาทีไปเลยสำหรับข้อนี้นั่นก็คือมันจะมีของอยู่10ชิ้นแต่มันมีของบางอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปฮะ สิ่งนั้นคืออะไรมีเวลาแค่10วิเท่านั้นนะครับคุณต้องจับผิดให้ได้นะครับว่าของที่มันเปลี่ยนไปอ่ะคืออะไรกันแน่10วิถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยฮะ
จับเวลา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ข้อนี้นะครับมีเวลาให้เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์คำตอบประมาณ 15 วินาที พิมพ์เลยครับพิมพ์เลยครับว่าอะไรที่มันเปลี่ยนไปเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันนะครับว่าอะไรที่เปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเฉลยคำถามข้อสุดท้ายพร้อมกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้และยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับตอนนี้ใกล้จะครบ 100,000 ซับใน YouTube แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอเคไปเฉลยกัน
เนี่ยครับสิ่งของที่เปลี่ยนไปสิ่งแรกเลย มาม่า <laughs> ตอนแรกเป็นสีเหลืองนะฮะตอนนี้เป็นต้มยำไปแล้วอันแรกคือหมูสับตอนแรกนะแล้วอันนี้ก็กลายมาเป็นต้มยำและสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างที่2ก็คือ จะแดม นมดัชมิลนะฮะตอนแรกเป็นกล่องสีเขียวนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้กลายมาเป็นกล่องสีแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนอย่างสุดท้ายนะฮะที่เปลี่ยนไป ไม่มีแล้วนะฮะ <laughs> มีเปลี่ยนไปแค่2อย่างนะฮะ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทำถูกกันไปกี่ข้อก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เอามาขิงเพื่อนๆกันด้วยนะนี่คือเรื่องราวในวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียนออนไลน์เลยไม่ได้เจอหน้าเธอ อยู่บ้านจนเพ้อเพราะคิดฮอดจริงๆพอได้เจอกันก็ต้องเว้นระยะไม่ได้ไกลกันเลยสัก